สวัสดีครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ก็เป็นประจำกันทุกวันหลังตลาดปิดในวันจันทร์วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ก็มาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตบวกไป ห้า จุดนะครับ แล้วก็เซ็ตดูดีขึ้น ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ในตั้งแต่เมื่อวานละ เมื่อวานก็บวกไป สามสิบ จุดนะฮะ วันนี้บวกมาอีก ห้า จุดนะครับ มายืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง ห้า วันและ สิบ วันได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ รอดูว่าจะเกิด Golden Cross ของเซ็ตหรือไม่ในตรงนี้ครับ แต่ว่ากลุ่มก้อนตรงนี้เนี่ยว่าน่าจะ น่าสนใจ เรียกว่าน่าสนใจนะครับ ว่ามองว่าจะเป็น จุดกลับตัวในรอบนี้ โดยฐานของรอบนี้มาจาก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับ บริเวณแถวๆนี้ ซึ่งเป็นฐานเดิมจากรอบก่อนนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ เป็นแนวรับที่สำคัญพอสมควรครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งดีดกลับขึ้นมาแล้วนะตรงนี้ครับ โดยเซตมีแนวต้านอยู่ สอง แนวที่เห็นตรงนี้คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีก เก้า จุดนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปในตรงนี้ขอให้ ยืน เหนือเส้นค่าเฉลี่ยให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะแล้วก็เกิด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ เส้น ห้า วันกับ สิบ วันนะครับ ตรงนี้ อ่ะก็ มีบางตัวครับที่ พอที่จะมีสัญญาณบายเกิดเกิดขึ้นนะครับ ไม่บางตัวหรอกวันนี้หลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วโดยไม่พิมพ์ชื่อหุ้นตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเราก็จะพูดชื่อหุ้นให้ ให้ได้ยินนะครับอ่ะนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว มาดูตัวแรกครับ บี อี เอ็ม เป็น time frame day ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ที่มาเป็นการบ้านเนี่ย บี เอ็ม วันนี้ขึ้นดีนะ ขึ้นดีนะครับ ขึ้นในเมื่อวานก็ขึ้นดีนะครับ มีสัญญาณ buy มาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้มาปิดอยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับ แล้วก็แนวต้านของ บี เอ็ม คือ เก้าจุดศูนย์ห้า นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนมาจาก แปดจุดสองศูนย์ นะครับสำหรับตัว บี เอ็ม นะครับ บี อี เอ็ม ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปคือ ไอ วี แอล ไอ วี แอล ครับ ผ่านแนวต้านมาได้แล้วนะฮะ แนวต้านเดิมที่เขาทำไว้ และเป็นแนวต้านที่หนาหนาพอสมควรด้วยนะก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้มาปิดอยู่ที่ สี่สิบเก้า ครับ ตามอย่างเดียวครับตรงนี้ครับ เป็น buy signal ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในตรงนี้ เป็นลักษณะของการตามน้ำไป แนวต้าน ห้าสิบสอง ถ้วนนะครับสำหรับตัว ไอ วี แอล มาดูอีกตัวนะครับ ซี อี หุ้นใหม่พอสมควรนะ วาย อี นะครับ แต่วันนี้ก็ อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่เราเฝ้าดูการเทรดอยู่นะครับ ในวันนี้สำหรับ ซี อี วาย อี นะครับ เราเจอสแกนเจอ ในระหว่างในระหว่างวันนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้เทรดไปแถวๆสี่ปลายๆกับห้าบาทนะครับประมาณเนี้ยสี่ สี่ปลายๆถึงห้าบาท มาไปอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ตำแหน่งการยืนของแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันกับสิบวันนะครับแล้วก็ เส้น อี เอ ก็ดูเหมือนจะบรรจบกันแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ crossing กันแล้วก็เกิด buy signal ครับ แนวต้านของตัวนี้นะครับพอดีแท่งเทียนมันมีไม่เยอะมากนะครับ แนวต้านเท่าที่เห็นตรงนี้นะมีตรงจุดนี้ สี่จุดหกจุดสี่ ครับ แล้วก็ไฮเดิมนะครับใน วันแรกเลยนะคือ เจ็ดจุดแปด ครับเบื้องต้นมอง หกจุดสี่ ก่อนนะครับสำหรับตัว ซี อี วาย อี นะครับจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ สี่จุดหกสี่ ประมาณนี้ครับจุดเป็นจุด stop loss นะครับมาดูตัวต่อไปครับ InTouch ก็เป็นหุ้นที่เราสแกนเจอในช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะเพราะว่าให้เก็บไปแล้วแถวแท่งพวกนี้นะฮะ ฐานของ InTouch ตรงนี้ชัดเจนแล้วว่ามาดีอยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้า ใครที่ไล่เก็บตั้งแต่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ ตรงนี้ก็ ทำใจเย็นๆรอไปก่อนนะครับเพราะว่าราคาที่เก็บไปได้เปรียบแล้วผมว่านะ เก็บแถวนี้ได้เปรียบนะครับสัญญาณบายมันมีมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วใครที่ดูรายการของเรานะ แล้วก็ แนวต้านนะแนวต้าน อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า อ่าโอเค จุด stop loss อยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ราคา เจ็ดสิบสอง ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะตรงนี้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้เก็บมาตั้งแต่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นะฮะ มาดูตัวต่อไปครับ คอมเซเว่น คอมเซเว่น อ่ากำลังจะเกิด buy signal อ่ะกำลังจะเกิดนะครับ ก็ลงมาเยอะพอสมควรนะมาเจอฐานของตัวเองแล้วดีดตัวอยู่ที่ สามสิบห้า บาทถ้วน ดีดไป สามสิบแปด เลยครับ แล้วก็ยังมีโมเมนตัมเชิงบวก หนุนอยู่นะครับในช่วง สามถึงสี่ วันหลังที่ผ่านมานี้นะ volume ดีเลยล่ะ แนวต้านของตัวคอมเซเว่นนะฮะต้านอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ จุดสามสิบแปด บาทตรงนี้ผมว่าแอบเก็บได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็รอลุ้นให้เกิด buy signal ของ อี เอ็ม เอ แต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก็บเบาๆได้อยู่นะครับสำหรับตัว คอมเซเว่น นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ รูปทรงคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายเซตอยู่เหมือนกันเนาะ นะฮะ บี ที เอส นะครับ มี บี เอ็ม และ บี เอ็ม แล้วก็ต้องมี บี ที เอส บี ที เอส ก็ม้วนกลับขึ้นมาแล้วสวยเลยทีเดียวนะครับ สวยเลยมี buy signal แต่เมื่อวานนะวันนี้มาต่อ มาดูที่แนวต้านกันเลยครับ แนวต้าน บี ที เอส อยู่ที่ สิบจุดสองศูนย์ ครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ด้วยนะฮะ มี เก้าจุดเจ็ด แนวต้าน ผมว่ามองผมมองขึ้นครับ ดูจากทรงทรงปลายกราฟตรงนี้นะครับ ก็มองไปตามกราฟแล้วกันนะครับ จะจะไม่ฝืนกราฟนะ จุดฐานมาจาก แปดจุดหก ครับตัวนี้แล้วก็อาจจะใช้เป็นจุด stop loss ไปเลยครับ แปดจุดหก นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ แปดจุดเก้าศูนย์ นะครับ บางคนก็บอก ใช้จุดเปลี่ยนเทรนเป็นจุด stop loss ก็ได้ ก็ไม่ผิดแต่ผมว่าไม่น่าหลุดนะสองแนวนี้นะครับ ก็ทรงค่อนข้างแข็งขันดีเหลือเกินนะครับ ดูตัวจากดูรูปทรงตรงนี้ครับ มาดูตัวต่อไปครับ ถัดจาก บี ที เอส อ่า อาร์ ซี แอล นะครับ อาร์ ซี แอล โอเคครับ คล้ายๆตัว อะไร ไอ วี แอล นะแต่จริงไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ทรงกราฟคล้ายกันเลย คือ มีแนวต้านอยู่ตรง สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะฮะ แนวต้านตรงนี้ก็มามาเบรกได้แล้วไปปิดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านใหญ่เลยนะ ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบสองจุดสองห้า ตามอย่างเดียวครับตรงนี้ครับ ลองตามไปครับสามวันแล้วนะครับตรงนี้ เอียงตัวค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ครับขอให้ไปถึงแนวได้ถึงแนวต้านครับ ถ้าตัวนี้ไปไม่ไม่รอดอะไรไง หลุด สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า คัดทิ้งนะครับ หรือเอาออกมาตั้งหลักก่อนนะครับ มาดูตัวต่อไป นะครับ ถัดจาก อาร์ ซี แอล ครับ กันกุลโอ้โหชอบกันเหลือเกินตัวนี้นะครับ กันกุลนะครับ หลายคนชอบเพราะหนึ่งไซส์ของราคามันมันมันไม่ใหญ่มากนะครับ สองมันมีสัญญาณครับในในเหตุผลที่สองคือมันมีสัญญาณ buy signal เกิดขึ้นมา สำหรับตัวกันกุลนะครับ ถามว่าเกิดสมบูรณ์หรือยังใน time frame day ยังไม่เกิดแต่น่าจะใน time frame หกสิบ นาทีอะไรพวกนี้น่าจะเกิดแล้วเนี่ย มาดูแนวต้านครับ แนวต้านก็ใช้ตรงจุดเดิมนะครับ หกจุดสี่ศูนย์ ฐานของราคานะ ฐานของรอบนะครับ ดีดมาจาก สี่จุดแปดหก ครับ ก็ใช้ตรงนี้เป็นจุด stop loss นะครับ สี่จุดแปดหก สำหรับกันกุลลองดูครับกำลังมานะครับผมว่านะกำลังตั้งตั้งฟอร์มเลยตรงนี้นะครับ ตั้ง เริ่มฟื้นนะครับ โอเคเรากันกุล มาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปวันนี้มีเยอะนะ หุ้นแบบช้าๆบ้างครับ แอล เอส นะครับ Land and House นะครับ Land and House แนวต้านก่อนเลยครับแนวต้าน เก้าจุดหกห้า แต่พรุ่งนี้ก็จะไป test เก้า บาทนะครับ ถ้ายืนได้ก็สวยเลยนะครับ ในตรงนี้ ฐานของรอบนี้นะครับ ลงไปลึกถึง แปดจุดหก แล้วดีดมาดีดกลับตัวมาที่อยู่ที่ เก้าจุดแปดห้า แล้วกำลังจะยืน เก้า ได้นะครับ ลองดูครับพรุ่งนี้นะครับ น่าลุ้นว่าจะยืน เก้า ได้ เก้า บาทได้หรือไม่นะครับในนี้ นะครับ โอเค วัดใจฐานตรงนี้นะครับ ถ้าไม่หลุด แปดจุดหก ยังได้ลุ้นอยู่เสมอนะครับนะแต่หุ้นจะค่อยเป็นค่อยไปนี่นะครับ ลองดูครับ แนวต้าน เก้าจุดหกห้า มาดูตัวถัดไปนะครับ เค เค ซี ครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราใช้เก็งกำไรในวันนี้นะครับ มี ซี อี วาย อี แล้วก็ เค เค ซี นะครับที่เทรดได้ค่อนข้างดีในวันนี้ นะครับ มันชื่ออะไรนะ เค ซี ซี ป่ะครับ จำผิดนะครับ เค ซี ซี โอเคจำผิด เค ซี ซี ครับไม่ใช่ เค เค ซี เค ซี ซี นะครับตัว เค ซี ซี นะครับก็ ขึ้นมาดีในวันนี้เราเห็นกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วในตัวนี้ฮะ มาปิดดีด้วยนะปิด เจ็ดจุดห้า เลยทีเดียวนะวันนี้อาจจะเทรดไปแถวๆเจ็ดบาทต้นๆนะครับก็บวกกันอยู่ทีเดียวแล้วก็ปิดอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า วันนะครับ ก็เป็นหุ้นใหม่พอสมควรนะฮะแนวต้านของ เค ซี ซี แปด จุด ขออภัยครับ เจ็ดจุดแปดห้า นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวนะครับอยู่ที่ เก้าจุดสาม นะครับ จุด stop loss ตัวนี้ก็ใช้เจ็ดบาทไปก่อนผมว่าจะสวยน่าจะสวยครับความจริงสัญญาณ buy ในในรายหกสิบนาทีน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานเราไม่ได้มาอัดคลิปให้นะ volume ดีไหม volume ถือว่าดีนะผมว่าเทรดกันสี่สิบแปดล้านหุ้นไม่เงียบเหงาแน่นอนครับคึกคักมากเลยนะครับแบบนี้ ลองดูครับพรุ่งนี้จะไป test เจ็ดจุดแปดห้า ได้หรือไม่ลองดูว่าจะยืนยืนได้นี่แจ๋วเลยครับไปมองกัน แนวต้านถัดไปเลยตอนนี้ขอให้ผ่านแนวต้านแรกตรงนี้ไปให้ได้ก่อน นะครับ เจ็ดจุดแปดห้า ใครที่เก็บมาเจ็ดบาทต้นๆผมว่า พรุ่งนี้เฝ้าดีๆนะครับเฝ้าดีๆ ผ่านไม่ได้โดดถ้าผ่านได้ถือต่อนะครับในตรงนี้ ตรงที่ เจ็ดจุดแปดห้า นะครับ มาดูตัวถัดไปนะฮะ เอส เอ็น เอ็น พี เอส เอ็น เอ็น พี ครับ มาดูกราฟกันนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับ แนวต้านของ เอส เอ็น เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ สิบเก้าจุดเก้า หรือตีไปเลยยี่สิบกลมๆนะครับยี่สิบนะครับ แล้วก็ฐานของรอบนี้นะฮะดีดมาจากตรงราคา สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ ตรงราคาปัจจุบันคือ สิบแปดจุดหก ว่าไม่เป็นราคาที่ไม่ได้ไม่ได้น่าไม่ได้แย่นะครับไม่ได้ไม่น่าเกลียด น่าสนใจนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เขียวอีกวันหนึ่งน่าจะมี buy signal ของ อี เอ็ม เอ เกิดขึ้นนะครับลองดูครับ volume ดีครับ volume สิบสี่ล้านหุ้นนะครับ หายห่วงเรื่อง volume นะครับเทรดได้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับเป็นหุ้นแนวสะสมสักนิดหนึ่งนะฮะ ดับเบิลยู ไอ ซี อี โอ้โหกราฟกราฟชัดดีนะตอนนี้นะครับ ก็วัดใจฐานของอตัวนี้ครับเราเห็นฐานแล้วว่าอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นะครับนี่ครับรอบนี้ ราคา สิบหกจุดหก ผมว่าใช้ได้นะครับไม่ไม่ได้แย่ไม่ใช่เป็นราคาแย่แล้วก็แนวต้าน สิบเก้าจุดหก ครับผม ก็ยังมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะครับวัดใจแนวรับตรง สิบห้าจุดห้า นะครับไม่หลุดก็ไม่ต้องยอมนะครับ volume ดีไหม volume ดีใช้ได้ครับสิบล้านหุ้นนะครับหุ้นละหุ้นละสิบหกบาทนะครับ ราคาก็ถือว่า ไม่เงียบเหงานะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู ไอ ซี อี นะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ปิดท้ายกันด้วย พี ที ซี นะครับ อ่าก็สวยนะครับเนี่ยผมว่าสวยเลยล่ะนะครับ ตัว พี ที ซี เกือบมี buy signal ในวันนี้แล้วด้วยซ้ำนะครับ แล้วปิดดีด้วยปิด high นะครับ ปิด สามจุดเก้าสี่ แล้วก็ ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันได้ ตรงนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะ สิ่งที่ต้องการคือต้องการให้เขาเกิดเหมือนรอบก่อนนี่ครับ คือเกิด buy signal ของ อี เอ็ม เอ ขึ้นมาแล้วเขาก็ run ของเขาไปนะ แล้วก็ไปทำ high ไว้ที่เกือบห้าบาทนะ สี่จุดเก้าแปด แล้วก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาเจอฐานอยู่ที่ สามจุดห้าสี่ ซึ่งเป็นฐานที่ดีนะผมว่าตรงนี้ ก็ ดูทรงแล้วมีมีความแข็งแกร่งของฐานอยู่ ครับ volume ดีไหม volume ใช้ได้ครับยี่สิบเจ็ดล้านหุ้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดล้านหุ้น หุ้นละประมาณสามบาทกว่าบาทเทรดได้ครับไม่ไม่ได้เงียบเหงาแน่นอน ลองดูครับเก็บราคาสามบาทกว่าๆเพื่อที่จะลุ้นไป อยู่สี่บาทกว่าก็ดีไปแต่ห้าบาทก็ดีทีนี้ผมว่า มันเป็นเปอร์เซ็นต์ upside ที่ถือว่ายังกว้างอยู่นะครับยังกว้างอยู่พอที่จะ ทำรอบได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ run run รอบสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับในทุกตัวนะครับอันนี้ตัวสุดท้ายนี่คือ พี ที ซี นะครับ พี ที ซี โอเคเดี๋ยวในวัน วันนี้วันพุธเนาะเดี๋ยววันวันศุกร์หลังตลาดปิดเวลาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการบ้าน กันต่อนะครับว่ามีตัวไหนอะไรยังไงน่าสนใจกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่กด subscribe นะครับกดติดตามช่องของเรา นะครับกดไลค์ก็ดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจกันต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ